สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ เจ็ด กับดักครับ ในการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งมาจากประสบการณ์ของเราในฐานะที่ปรึกษาในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับ อันแรกเลยครับ การที่ขาดความเป็นตัวตน ซึ่งอันนี้ต้องเข้าใจนะครับ หลายๆองค์กรเนี่ยต้องการที่จะให้ภาพลักษณ์ขององค์กรเนี่ยสะท้อนออกไปภายนอก ให้คนรู้สึกว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันอาจจะไปตรงใจคนรุ่นใหม่ หรืออยากจะให้ลูกค้ามองเราในภาพลักษณ์บางอย่าง แต่การที่เราเป็นคนอื่นเนี่ยมันเป็นไม่ได้จริงครับ แล้วก็เป็นไม่ได้นาน เป็นตัวเราเองง่ายที่สุดนะครับ เพราะงั้นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันต้องสะท้อนมาจากสิ่งที่เราเชื่อวิธีปฏิบัติของเราที่มันพาเราจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน เราสามารถที่จะต่อยอด เราสามารถที่จะเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างลงไปได้ แต่มันยังต้องรักษาความเป็นตัวเรา รักษาความเป็น ดี เอ็น เอ ของเราอยู่ เพื่อแยกเราให้แตกต่างจากคนอื่นๆ กับดักที่สองนะครับ ก็คือเน้นเปลือกมากกว่าแก่น เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย หลายๆคนได้เห็นออฟฟิศของ Google ใช่ไหมฮะ ที่เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ เขามี Facility ต่างๆ เขาตกแต่งสถานที่ให้มันดูคูล ให้มันดูแตกต่างมาจากออฟฟิศทั่วไป มีอาหารกลางวันเลี้ยงฟรี มีขนม มีอะไรให้ทานฟรี ความตั้งใจของเขาเนี่ย เขาต้องการให้คนเนี่ยมาออฟฟิศ แล้วก็มาพื้นที่ส่วนกลางหรือ common area ตรงเนี้ย เพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เกิด collaboration ในการทำงาน มันสะท้อนมาจาก core value ขององค์กร ไม่ใช่แค่เราอยากจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เท่านั้น หรืออยากจะทำให้มันดูดีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างองค์กรแก่นสำคัญกว่าเปลือกครับ ประการที่สามก็คือขาดการมีส่วนร่วมของคนในองค์กร การสร้างวัฒนธรรมองค์กรของหลายๆองค์กรเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเกิดจากคนไม่กี่คนนะครับ ในการพูดคุยกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะถามว่ามันผิดไหมจริงๆไม่ผิดนะครับ เป็นเรื่องที่ผู้บริหารผู้ก่อตั้งองค์กรจะต้องเป็นคนตัดสินใจ เป็นคนเลือก core values หรือเป็นคนตั้งต้นมันอยู่แล้ว เพราะเราเป็นคนที่รู้ว่าองค์กรจะไปทางไหน รู้จักตัวเราเองมากที่สุดกว่าคนอื่นๆ แต่การที่เราไม่สร้างการมีส่วนร่วม หรือไม่เปิดโอกาสให้พนักงานมีส่วนร่วมบ้างเนี่ย เขาก็จะไม่รู้สึกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมัน เขาก็จะรู้สึกเหมือนว่าอันนี้มันเป็นคำสั่ง เหมือนกฎระเบียบอื่นๆที่มันมีในองค์กรนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดในกระบวนการการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็ควรจะสร้างการมีส่วนร่วมของเขาทางใดทางหนึ่งด้วย ให้เขารู้สึกว่าเขามีส่วนในวัฒนธรรมองค์กรนั้นๆ engagement ที่มีต่อวัฒนธรรมองค์กร commitment อะไรต่างๆ มันจะมากขึ้นครับ ประการที่สี่ ความเข้าใจที่ว่าวัฒนธรรมองค์กรเป็นเรื่องของ เอช อาร์ เท่านั้น หลายๆองค์กรเนี่ยไป คาดหวังหรือไป มอบหมายงานชิ้นนี้ให้ เอช อาร์ ทำ พอภาพเริ่มต้นเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมองว่ามันเป็นงานของ เอช อาร์ คนอื่นๆหรือหน่วยงานอื่นๆหรือผู้บริหารน่ะ มีหน้าที่ สนับสนุนหรือทำตามสิ่งที่ เอช อาร์ บอกเท่านั้น ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ วัฒนธรรมองค์กรมันเป็นเรื่องของทุกๆคนในองค์กร คนที่ lead วัฒนธรรมองค์กรจริงๆคือผู้บริหาร เอช อาร์ เป็นแค่ facilitator เป็นคนที่ช่วยให้กระบวนการการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันเกิดขึ้น โดย การมีส่วนร่วมของหน่วยงานต่างๆ ที่ไม่ใช่ เอช อาร์ อย่างเดียว เพราะถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย คนก็จะรู้สึกว่าการที่ เราทำเรื่อง culture หรือเราไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ เกี่ยวเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย มันคือการไปช่วย เอช อาร์ ไปช่วยให้ เค พี ไอ หรืองานของ เอช อาร์ เนี่ยสำเร็จ ซึ่งอันนั้นมันห่างไกลจากความเป็นจริง หรือวัตถุประสงค์ของวัฒนธรรมองค์กร มากๆเลยนะครับ ประการที่หกนะครับ ก็คือ ความไม่เสมอต้นเสมอปลาย หลายๆองค์กรเนี่ยการสร้างร่วมองค์กรเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเน้นในช่วงแรกเยอะ โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสาร เปิดตัวใหญ่โต บางคนก็ลงทุนลงแรงลงเงินไปกับเรื่องการเปิดตัวขององค์กร หรือการสื่อสารค่อนข้างมาก หรือการ implement ต่างๆ ก็ ส่วนใหญ่จะ มุ่งเน้นหรือให้น้ำหนักในช่วงแรกเป็นหลัก พอไปสักพักก็แผ่วปลาย ซึ่งอันนี้มันอาจจะมาจากหลายๆสาเหตุหนึ่งในนั้นก็คือการที่เราให้งานแบบนี้มันเป็นงานของ เอช อาร์ อย่างเดียวด้วยงั้นคนอื่นก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่งานของตัวเอง เพราะฉะนั้นโมเมนตัมมันก็ไม่เกิด การสร้างองค์กรมันต้องทำต่อเนื่องครับ ยิ่งทำยิ่งเข้มข้น ไม่ใช่ยิ่งทำยิ่งแผ่ว และสาเหตุอย่างหนึ่งที่มันทำให้ไม่เกิด Impact อะไร ก็เพราะว่า เราเป็นในเรื่องการสื่อสารแต่เพียงอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วการสื่อสารมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับ และข้อเจ็ดกับดักสุดท้ายก็คือผู้บริหารไม่ได้เอาจริง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอเลยนะครับว่า Key Success Factor ที่สำคัญที่สุดในการสร้างองค์กรก็คือการเอาจริงเอาจังของผู้บริหาร แต่หลายๆครั้งเนี่ยผู้บริหารจะรู้สึกว่าตัวเองมีหน้าที่ในการแค่ไปสนับสนุน คอยอนุมัติ คอยไปปรากฏตัว คอยทำตามสคริปต์ที่ เอช อาร์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาบอกให้ตัวเองทำอะไร แต่จริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรมันเป็นเรื่องใหญ่มากครับ มันไม่แพ้ เรื่องกลยุทธ์องค์กร มันไม่ได้แพ้เรื่อง ธุรกิจต่างๆ ไม่ได้แพ้เรื่องของ engine สำคัญสำคัญที่มันขับเคลื่อนองค์กรอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น engine สำคัญด้วยแล้วเนี่ยผู้บริหารต้องลุกขึ้นมา นำวัฒนธรรมองค์กรนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่ผู้สนับสนุนเท่านั้นเอง และนี่ก็คือเจ็ดกับดักนะครับที่มักจะพบเจอในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่ในข้อใดข้อหนึ่งหรือหลายๆข้อเนี่ยนะครับ ก็ลองมาทบทวนดูนะครับ แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนครับ วันนี้ยังไม่สายนะครับ จะช่วยทำให้ความตั้งใจของท่านในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันสำเร็จผลได้มากยิ่งขึ้นครับ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ